เจ้าตัวพวกนี้คืออะไรใช่มดหรือไม่เดี๋ยววันนี้ Antverse จะมาเล่าให้ฟังครับวันนี้ผมได้มาเที่ยวที่น้ำตกเขาชะเมานะครับและในระหว่างทางที่กำลังเดินขึ้นไปดูน้ำตกเนี่ยผมก็ได้มาตกใจเจอกับเส้นทางเดินของพวกเขานะครับคือเขาเดินกันเป็นเส้นทางยาวไปเลยครับแล้วก็เยอะมากๆเลยครับทุกคนดูดิมันเดินกันยุบยับยุบยับยุบยับเลยนะเจ้าพวกนี้นะครับก็คือปลวกเพาะเลี้ยงเห็ดโคนครับพวกเขานะครับจะดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับพวกเชื้อรานะครับว่าได้ว่าเห็ดโคนที่เรากินกันเนี่ยก็มาจากพวกนี้ก็ได้ครับพฤติกรรมที่เราเห็นในครั้งนี้นะครับเหมือนจะมีปลวกทหารนะครับคอยอารักขาพวกปลวกงานนะครับครับพอมีมดเข้ามาใกล้ๆนะครับก็โดนไล่ออกไปเลยครับพวกปลวกทหารนะครับจะตั้งกระบวนเป็นแนวยาวครับแล้วก็ยืนนิ่งๆนะครับไม่ให้ศัตรูนะครับเข้ามาขัดขวางกระบวนการลำเลียงอาหารของปลวกงานครับดูเขาสิทุกคนเดินกันแบบขยันขันแข็งกันเลยเหมือนมดเลยทุกคนเราว่าปลวกทหารของเขานะครับเท่มากเลยครับมีหัวที่ใหญ่นะครับแล้วก็เขี้ยวที่ยาวมากเลยครับนี่นะครับน้องปลวกงานนะครับกำลังคาบอาหารเดินไปเดินมาครับพอเรามาเทียบไซส์ปลวกงานกับปลวกทหารนะครับคนละไซส์กันเลยครับอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนี้มากเลยครับเป็นการตั้งการ์ดของปลวกทหารนะครับเหมือนว่าห้ามเข้ามายุ่งนะนี่คือทางเดินอาหารของฉันถ้าใครเข้ามาขัดขวางหรือเข้ามายุ่งนะครับมีหวังร้องจากแน่เลยครับดูจากเขี้ยวเขาแล้วคงไม่เบาแน่นอน